โอ้องค์หลวงปู่ทวดสูงใหญ่ สวยงามมากๆเลยค่ะ ที่นี่ร่มรื่นและสงบนะคะ ด้านในที่เราเดินเข้ามา คนก็น้อย สองฝั่งทางนี้ก็ บรรยากาศ สวยงามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสุขาหญิงค่ะฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระ มีพระพุทธรูปอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสุขาชาย แบบนี้เลย ต้นไทรนี่สวยงาม เงียบสงบ เหมาะกับการมาไหว้องค์ท่านจริงๆ เราก็เดินทะลุมาเรื่อยๆนะคะ จาก องค์พระ เราก็จะมาดูว่าตรงนี้มีอะไรกัน กระจกแบบเก่าสวยงามนะคะ ห้องน้ำทำแบบ แบบโบราณสวยใช้ไม้ กระจกก็จะเป็นสีสี สวยเลย เดินไปเรื่อยๆ นี้เป็นเพลงที่ทางวัดที่เปิดไว้นะคะ แม้ ยามเพชรหยาดจากฟ้า ตรงนี้ก็จะ เป็นที่กราบไหว้ แล้วก็สำหรับใครจะมาบูชาเหรียญ ของหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ตรงนี้มองไปทางนู้นก็จะเจอแบบนี้เลย ตรงนี้ เป็นที่เดินเชื่อมไป ไปหาที่ขายของนะคะ ถ้าเราจอดรถด้านนู้นเราก็จะเดินผ่านที่ขายของ แล้วก็เชื่อมสะพานตรงนี้มา อันนี้เผอิญเราเข้าด้านหลังอะ เราเข้าด้านหลังบ้าง นี่เลย ตรงนี้จะเจอท้าวเวสสุวรรณ ด้านหน้า นี่ก็ไหว้พระได้นะ อืม ตรงนี้ ฟินมากๆเลย ถ้ามาเย็นๆจะเย็นดีนะคะเนี่ย เพราะตอนนี้ค่อนข้างร้อน เลย สังเกตว่า หลวงตรงหลวงปู่ทวดจะมีแต่น้ำนะพ่อเนาะ เขาจะฝั่งนู้นก็คือวัด
เดี๋ยวขากลับแม่ก็เดินถ่ายไปเรื่อยเดี๋ยวพ่อไปรับตรงนู้นก็ได้
ถ่ายรูปตรงนี้ดีอ่ะ ดาวสวยดิ นี่ ท้ เขาไม่ต้องรวมแบบหรือเราถ่าย
ไม่ใช่เป็นเป็นออโต้
ไม่เอาออโต้สิถ่ายทีละภาพ
ใช่
มันเยอะเกินไป บอกว่ามันไปเลย
รู้สึกว่าเป็นคน
ถ่ายทีละภาพเอา
โน้ตโยนไหม ไม่มีเหรียญ
อ๋อ
โยนไม่ลงอ่ะ
เดี๋ยว อันนี้คือตลาด
อ๋อเหรอ เยอะนะ เดี๋ยวกลับไปเอารถก่อน ไม่งั้นเราจะเดิน รถก่อน ก็โยนไป ของให้ต่อต่อ เรา มีรถเข็นด้วย มีอันว่า
เหมาะกับการเก็บภาพเลย
ไม่โยนเหรอ
ไม่ลงอ่ะ
นี่ทาปากสีส้มมากๆเลย
อุ้ย มีปลาเยอะมากอะ อะไรก็ไม่รู้อะ นี่ปลาตัวใหญ่มากเลย รับอะไรไหมคะ อุ้ยนี่เปิดได้ด้วยอ่ะ ได้ด้วย ขายของนี่ก็เปิดได้ เป็นรถเข็นที่ เปิดขายของได้ เนี่ยได้เปิดได้หมดเลย ของโบราณนี่มีกระจกกั้นอยู่นะตรงนี้ก็มีกระจก เป็นที่ ขายของของ คนจีนโบราณคนไทยโบราณ อยากเปิดได้หมด โอ้ดูดูล้อเขาสิ นี่เลยค่ะ ตรงนี้นะ เปิดได้ทุกอัน กระจกเปิดได้ด้วย นี่เลย เปิดก็ใส่ของได้ ข้างในก็เป็นกระจกกระจกกระจก เป็นไม้ของจริงเลยนะ แล้วตรงนี้ไฮไลท์ค่ะ ปลาเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราจะซื้ออาหารมาให้ปลาตรงนี้ ตรงนี้มีให้อาหารให้ปลาด้วย ตู้อาหารสำหรับให้ปลานะคะ เรากำลังเอาเงินหยอดตู้ จะให้อาหารปลา ดูมีปลาตะเพียนก็ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลา พ่อให้ตรงนี้เลยนะ มาดูกัน เราจะให้อาหารปลานะคะ ตรงนี้กล้องจะอยู่ตรงนี้พอดี นี่ขนาดเรายังไม่ได้ให้ปลาสวายก็ตัวใหญ่ บักเอกเลย ปลาตะเพียนก็ตัวใหญ่ ว่ายวนเวียน ตัวใหญ่มาก แล้วน้ำนี่ขอบอกว่าน้ำสะอาดมากๆ ตรงนี้บึงตรงนี้ทางวัดน่าจะเลี้ยงไว้ เป็นบึงที่กว้างใหญ่ไพศาลเชื่อมต่อกันแบบ เชื่อมตัวต่อกันหลายหลายสิบไร่ก็ว่าได้เนาะ ปลาก็เลยจะได้อยู่ตามธรรมชาติของเขา ปลาตะเพียนนี้ตัวใหญ่มากๆ สามโลห้าโลได้นะคะ ว่าไปแล้ว พอมา เอาทำไมเยอะขนาดนั้นนะ
เนี่ยถวายไปยี่สิบ
ก็ หายไปยี่สิบ เอามาหลายถุงเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยดูนะวืบ
ใส่ถุง
อุ้ยต้องเอาไปไกลๆ
โอ้โห
อุ้ย เห็นไหม มีปลา ปลา ปลาสวายเผือกด้วย นี่ นี่พ่อพ่อไปไกลๆเลย
เอายัง
ตรงนี้มันมองไม่เห็นมันมืด เป็นนันนา เอาละพอก่อน โชว์ตัวหน่อยค่ะ เยอะเลย ว้าว ที่วัดหลวง
เดี๋ยวเราเข้าไปนู่นไงไปตรงนู้นเนี่ย
ปู่ทวด ตรงนู้นมันร้อนนะคะ ไม่ได้เอาหมวกลงมา ตรงนี้อ่ะ แต่เราโยนไปตรงแดดไง คือเขาตัวใหญ่มากๆอะปลาตะเพียนก็ใหญ่ สวายก็ใหญ่สีสวย มีทั้งปลา ปลาคาร์ฟด้วยมั้งสีทองทองอ่ะ ปลาคาร์ฟสู้ปลาสวายได้ด้วยอ่ะ ใจเย็นๆนะ โยนไปไกลๆหน่อยนะ ฮะ ให้อาหารปลา อันนี้จะล้มไหมเนี่ย เดี๋ยวหยุดแป๊บนึงย้ายที่ให้มั่งค่ะ เอาไปให้ฝั่งนู้นมันจะได้เห็นชัดๆ ยอมร้อนนะคะ ย้ายมาฝั่งนี้เดินดีๆทางลาด ตรงนั้นเห็นชัดไหม ต้องไปที่แดดหน่อยไหม มันอยู่ในร่มแล้วแสงมันไม่ค่อยได้อะ ไม่ค่อยได้ป่ะ
แล้วก็กดไอ้นี่ชัดๆสิ
ไหนอะ
นี่ไง
มืดอะ เดี๋ยวมันก็เหมือนเดิมไง
นี่ไง
ว้าย ตัวใหญ่มากเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่กุญแจไว้ก่อนนี่ไงใส่แล้วชัดละ
ไม่ไม่เราไปตรงนู้นก็ได้ เราตั้งกล้องตรง
ตรงไหน
ได้แล้วเหรอ เอาลองดู มา มา เอาไปไกลๆหน่อยสิคะ ตัวไกลๆจะได้กิน
นี่สีนี่ปลาคาร์ฟมั้ง
ตัวใหญ่มากปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟสีส้ม
สีส้ม
ปลาตะเพียนก็ใหญ่แต่ปลาตะเพียนมาสู้ไม่ไหวอะแต่เห็นเขาว่ายอยู่ อ้าปากใหญ่เลย เอ้ยแต่ปลาคาร์ฟนี่แบบสุดยอดสู้เลยนะเนี่ย มาแบบ ไม่ถอยไม่กลัวสวายเลย บุมบัมบุมบัมเลย เขาไม่ต้องเอานั้นหรอก เอานี้แหละพ่อพ่อพ่อจอดเลย มันหลายอันเดี๋ยวเอาไม่มาไม่ทัน เสียงนก ก็ร้องจิบจับจิบจับ
ไป
ไปไกลๆอุ้ยปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากพี่น้อง ดูดูมาแล้วค่ะ มาแล้ว ดูอ้าปากมาใหญ่เลย ปลาดุกก็มี นี่เลยปลาแรด ปลาแรดสิบเอ็ดรอดอก็ตัวใหญ่นะคะ
เอาอีกไหม
โยนไปไกลๆหน่อย มันมีปลาอะไรก็ไม่รู้คล้ายๆปลากระโห้หรือเปล่าไม่รู้แต่ขอบเหลืองๆส้มๆมา เปลี่ยนให้ทางนู้นบ้างไหมอ่ะ เดี๋ยวพอก่อน เดี๋ยวไปให้ฝั่งนู้นบ้าง เนี่ยปลาสวายเผือกเยอะเลยเนาะ
อ๋อแล้วนี่สวายเผือก
โอ้ย
โอ้ปลาเนี่ยไม่ใช่ปลาไม่ใช่
ใช่ มันออกสีส้มๆ มันไม่รู้ปลาอะไร คีบออกสีส้มๆด้วย ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากๆอ่ะ เขาปล่อยนานแล้วไง ปลาตะเพียนกินไม่ได้เลย เพราะว่า สู้เงี้ยงปลาสวายไม่ได้แหละ แต่ปลาคาร์ฟไม่กลัวเลยเนาะ ปลาคาร์ฟตัวอ้วนน่ะไม่ไม่กลัวปลาสวายเลย สวายมันมีมันมีเงี้ยงไง มันจะอาจจะโดน เจ็บได้